ไม่ว่าคุณเจอปัญหาใหญ่แค่ไหนใช้สูตรนิดหน่อย คุณจะผ่านมันไปได้แล้วได้โชคดีแบบเกินที่คาดไว้อีก ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหานะ จะบ่นจะระบายจะพูดออกมาไม่ผิด แต่แป๊บเดียวก็พอได้แล้ว คุณเข้าใจปะพูดครั้งเดียวพอได้แล้ว อย่าพูดซ้ำๆอย่าทำบ่อยๆ เพราะจำไว้เลยว่าอะไรที่คุณโฟกัส อะไรที่คุณจดจ่อ อะไรที่คุณใส่พลังงานลงไป มันจะขยายเพิ่มเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรู้ตัว คำนี้คำเดียวเลย รู้ตัวให้ได้ บางคนน่ะที่แย่กว่าคืออะไรรู้ไหม คุณจะโชคดีไม่ได้ทั้งชีวิต ถ้าคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังเป็นอะไร คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณอารมณ์เสีย ถ้าคุณอารมณ์เสียไม่ผิด ถ้าคุณบ่นไม่ผิด รู้ตัวให้เร็ว ถ้าตอนเช้าคุณตื่นมาแล้วคุณรู้สึกยุ่งมากเลย เดี๋ยวอันนั้นก็เข้ามา อันนี้ก็เข้ามา ทั้งวันคุณจะยุ่งทั้งวันเลย เปิดวันมาแล้วคุณเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ แล้วคุณไม่หยุดตัวเองด้วย ไม่รู้ตัวด้วยว่าเป็นแบบนั้นอยู่ มันจะดึงดูดเรื่องแบบนี้เข้ามาตลอดเลย เราเรียกกันว่าพลังงาน คุณจะส่งไฟออกมาทั้งตัว หรือคุณจะส่งแบบโอ้โหออร่า เอาแบบไหน คุณเป็นคนเลือกเอง เกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณไม่ผิด ไม่ผิดที่อารมณ์เสีย ไม่ผิดที่รู้สึกแย่ ไม่ผิดที่บ่นคนนั้น ไม่ผิดที่ว่าคนนี้ แต่รู้ตัวให้เร็ว และรู้ตัวว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ คนสำเร็จ คือคนที่ควบคุมตัวเองได้